สภาลงมติเลือกนายอนุทิน ชาญวีรกูล แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ด้วยคะแนนเสียง 311 เสียง มีชัยชนะเหนือนายชัยเกษมนิติสิริ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ที่ได้รับคะแนนเสียง 152 เสียง ทั้งนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่า คะแนนเสียงที่รวบรวมไว้เพื่อสนับสนุนนายอนุทิน เดิมมี 289 เสียง แต่เมื่อมีการลงมติจริง กลับมีเพิ่มขึ้นมา 22 เสียง ซึ่งเป็นสสที่มาจากพรรคร่วมรัฐบาลเข้ามาเติม อย่างไรก็ตามกระบวนการหลังจากนี้ ประธานสภาผู้แทนราษฎรจะนำรายชื่อนายกรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นทูลเกล้า และเมื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าลงมา นายกรัฐมนตรีจะนำคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตน และเตรียมแถลงนโยบายรัฐบาลต่อไป ทั้งนี้รัฐบาลชุดใหม่มีวาระในการบริหารงานถึงปี 2570 แต่มีเงื่อนไขข้อตกลงกับพรรคประชาชนที่ยกมือสนับสนุนนายอนุทิน ว่าจะยุบสภาภายใน 4 เดือน